สวัสดีครับผมร้านสุพรรณออโต้คาร์ชุมแพขอนแก่นนะครับผม ผมอยากมาพูดวันนี้ครับเรื่องเกี่ยวกับการซื้อรถการออกรถในยุคออนไลน์ปัจจุบันนี้ ถ้าท่านฟังคลิปนี้จบถ้าท่านดูคลิปนี้จบครับไม่นานสั้นๆท่านจะได้ประโยชน์มากและท่านจะรู้เลยว่าท่านซื้อรถได้ไม่ได้ อันดับแรกก่อนเลยครับผมทุกวันนี้การแข่งขันในตลาดรถยนต์มือสองอ่ะเยอะมากๆครับเยอะสูงมากๆเลยครับการแข่งขันกันสูงมากเต็นท์รถมือสองในประเทศไทยนะมีเป็นพันๆหมื่นๆเต็นท์ ต้องบอกอย่างนี้เลย แล้วทุกเต็นท์เนี่ย เงื่อนไขไม่เหมือนกัน ความยากง่ายในการออกไม่เหมือนกัน อ่าแม้กระทั่งรถรุ่นเดียวกันปีเดียวกันสีเดียวกันไมล์เท่ากันสวยเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมด ราคายังไม่เท่ากันเลยครับ ราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละร้านว่าร้านจะตั้งราคาเท่าไหร่สูงมากสูงน้อย อ่า การแข่งขันในทุกวันนี้จะออกมาในรูปแบบของการยิงโฆษณาผ่าน Facebook ซะเป็นส่วนใหญ่ ยกตัวอย่างง่ายๆไม่ต้องลดก็ได้ ท่านคุยกับท่านใช้ Facebook อยู่เนี่ยท่านคุยกับเพื่อน Facebook เนี่ยมีหูนะครับ ท่านรู้ไว้เลย Facebook เนี่ยมีหูเหมือนคนคนหนึ่งเลย อ่า ท่านคุยกับเพื่อนเรื่องอยากกิน เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี เป็นยังไงมั่งนะ เค เอฟ ซี ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรมีอะไรออกมาใหม่ๆคุยไปคุยมาครับผมหลังจากนั้นครับ เค เอฟ ซี โปรโมชั่นต่างๆขึ้นมาเต็มหน้าจอ Facebook ท่านเลยครับ เพราะอะไร Facebook มันมีอัลกอริทึม เอ ไอ ในการจับว่าท่านกำลังสนใจอะไรอยู่ ท่านกำลังอยากรู้เรื่องอะไรอยู่ แม้กระทั่งท่านคลิกลิงก์ไปที่ ผลิตภัณฑ์อะไรก็ช่างหลังจากนั้นผลิตภัณฑ์รูปแบบเดียวกันขึ้นมาเต็มหน้าจอ Facebook ท่านเลยครับ แม้กระทั่งรถยนต์เหมือนกัน ถ้าท่านเห็นคลิปเรา คลิปนี้ อีกไม่นานครับท่านจะเห็นอีกเป็นสิบสิบล้านเลยครับ อีกสิบสิบล้านเลยเด้งขึ้นมาหาท่าน ผมต้องแจ้งอย่างนี้ครับผม แต่ละร้านเงื่อนไขไม่เหมือนกันแต่ละร้าน ความยากง่ายในการออกไม่เหมือนกัน ราคาก็ไม่เท่ากัน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมือนกันเลยเงื่อนไขเป็นเอกลักษณ์เอกสิทธิ์เฉพาะเต็นท์แต่ละเต็นท์ ท่านถูกใจที่ไหนท่านจะซื้อที่ไหนแล้วแต่ท่านเลยอันนี้แล้วแต่ความชอบความพอใจแต่สำหรับร้านผมนะผมจะบอกที่ต่าง จุดที่ต่างจากร้านอื่นนะ ของผมนะ ออกง่าย ไม่ดาวอย่างแน่นอน เรื่องเงินตัดทิ้งไม่ใช้อย่างแน่นอน รถ มั่นใจว่าราคาถูกกว่าที่อื่น ลองเช็ครุ่นเดียวกันที่ท่านต้องการเช็คที่อื่นให้หมดก่อนว่าเขาขายเท่าไหร่งวดเท่าไหร่แล้วค่อยเช็คผม ว่าผมขายเท่าไหร่ การจะซื้อรถให้คุ้มค่านะครับ รถต้องสภาพดี สวย ถูก และออกง่ายไม่ยุ่งยาก ผมจะแบ่งลูกค้าเป็นสามกลุ่มอย่างนี้ครับ กลุ่มแรก ถ้าท่านมีเงินเดือนสูงอาชีพชัดเจน มีทุกสิ่งทุกอย่างในการออกรถ อันเนี้ยท่านจะซื้ออะไรก็ได้ในประเทศไทย จะรถใหม่รถเก่าซื้อได้หมด นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง ก้ำก้ำกึ่งกึ่งอ่า ต้องการรถไปใช้ค้าขาย ต้องการรถไปเข้านาเข้าไร่ เอกสารมีบ้างไม่มีบ้าง หรือเงินเดือนน้อย เก้าพัน หมื่น หมื่นต้นๆ เพิ่งทำงาน อย่างเงี้ยครับ ออกได้บางที่ บางที่ก็ออกไม่ได้ ข้อสาม ไม่มีอะไรเลย แต่อยากมีรถไปใช้ค้าขาย อยากรถมีรถไปใช้งาน อยากมีรถเพื่อขับไปทำงาน อยากมีรถเพื่อไป เริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านวาดฝันไว้ แต่ไม่มีอะไรเลย แบบเนี้ย แบบที่สาม แบบเนี้ย ออกกับเราได้ แต่ออกที่อื่นออกยากมาก สามแบบเนี้ยออกกับผมได้หมด แต่แบบที่สามเนี่ย ออกที่อื่นน่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะออกไม่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะออกไม่ได้ แต่ออกกับผมออกได้แน่ เงื่อนไขมีข้อเดียว ต้องไม่ติดเครดิตเท่านั้น แค่นั้นเองครับผม ออกได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร ค้าขาย ทำงานกินเงินเดือนรับเงินสด ทำการเกษตร ทำนา ทำไร่ เลี้ยงหมู เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงควาย รับเหมาก่อสร้าง รับจ้างรายวัน กรีดยาง ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เอกสารเนี่ยใช้แค่บัตรประชาชนตัวจริงใบเดียว เงินดาวเคยพูดแล้ว ไม่ใช้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินอีกเลย ตลอดการทำสัญญา ตลอดการทำเรื่องออกรถจนถึงท่านรับรถ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ทีนี้มาพูดถึงว่าแล้วลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดล่ะ ออนไลน์ครับ เดี๋ยวนี้ทำออนไลน์ครับ ทำออนไลน์ผ่านอะไร ผ่านแอปพลิเคชันครับ ทางเราจะส่งลิงก์ไปให้ท่าน ท่านก็กรอกข้อมูลผ่านลิงก์ผ่านแอปพลิเคชัน แค่นั้นครับ ไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ นาทีรู้ผลเลย รู้ผลเลยครับ เพียงแค่ท่าน มีแอปของธนาคารใดธนาคารหนึ่งไม่ว่าจะเป็นธกสออมสินกรุงเทพกสิกรกรุงไทยกรุงศรีไทยพาณิชย์ ทุกสิ่งทุกอย่างแอปของธนาคารเพียงท่านยืนยันตัวตน เอ็น ดี ไอ ดี ผ่านแอปนั้นๆเสร็จแล้ว ท่านแจ้งกลับมาว่าขอลิงก์หน่อยในการทำสัญญาซื้อรถเราจะส่งลิงก์ไปแค่นั้นท่านจะรู้เลยว่าถ้าทำถ้าท่านทำเสร็จครบสมบูรณ์ท่านจะรู้เลยว่าท่านซื้อผ่านหรือไม่ผ่าน อยู่ที่ไหนก็ออกได้ขอแค่มีแอปพลิเคชันธนาคารและมือถือและอินเทอร์เน็ตเท่านั้น นี่คือรูปแบบใหม่นี่คือมิติใหม่ในการออกรถ ไม่ต้องสนใจอะไรอีกแล้วครับถ้าท่านอยากรู้ว่าท่านซื้อผ่านหรือไม่ผ่าน ท่านพิมพ์ inbox มาหาเราเลยว่า ขอลิงก์ในการขอสินเชื่อหน่อยแค่นั้นครับ แค่นั้นจริงๆ ทางร้านเราออกแบบมาให้ง่ายที่สุดแล้ว ท่านอยากรู้ว่าท่านผ่านไม่ผ่านจะทำเล่นๆจะทำหัวหัวจะทำจริงจังนั้นแล้วแต่ท่าน ถ้าท่านอยากรู้ว่าท่านผ่านไม่ผ่าน ซื้อได้ซื้อไม่ได้ไม่ต้องรออะไรอีกต่อไป ส่ง inbox มาขอลิงก์จากเราได้ครับแค่นั้นท่านจะรู้เลยผ่านไม่ผ่านถ้าท่านผ่านแล้วท่านเลือกรถ ของที่ร้านเรา เราขับกลับบ้านได้เลยครับ มีแค่นั้นครับทุกวันนี้โลกทุกวันนี้ฝากไว้หน่อยครับผมสุพรรณออโต้คาร์ชุมแพขอนแก่นครับทางร้านเรามั่นใจว่าเราขายความง่ายและเราขายความถูกและเราขายความรับผิดชอบครับผมสวัสดีครับ